สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวีรกร ลีนะครับ ชื่อเล่นชื่อวอเตอร์ครับ อายุ 7 ขวบครับ เราจะพูดถึงเรื่องโควิด -19 นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เจ้าโควิดหน้าตาเป็นแบบนี้ เวลามันเข้าร่างกายมันจะกระจายไปทั่วปอดเลย มันเป็นไวรัสที่เกิดมาจากจีน แล้วก็ไปหลายประเทศ นี่ไง ลักษณะก็มีเห็ด ยังไงโควิด -19 โควิด 19 นี่ไง โควิด -19 โควิด -19 วิธีป้องกัน 1. ใส่แมสหรือหน้ากากอนามัย 2. กินร้อนช้อนกลาง 3. หลีกเลี่ยงไปที่ชุมชนคนเยอะ 4. ใช้เจลล้างมือ 5. ฉีดสเปรย์ฆ่าเชื้อ 6. กลับจากต่างประเทศ หรือต่างจังหวัดให้กักตัว 14 วัน 7. ล้างมือบ่อยๆ กลุ่มเสี่ยงผู้สูงอายุ ผู้ที่มีโรคประจำตัว อาการมีไข้สูง ไอจามเจ็บคอ คลื่นไส้อาเจียน ท้องเสีย หายใจลำบาก ปวดตามตัว ทานอะไรไม่ลง นี่ยายของเราครับ อายุ 60 ปีครับ ยายยังแข็งแรงอยู่เลยครับ
ยายทำอะไรบ้าง
ต่อไปก็ต้องเอาสเปรย์ก่อนอื่นต้องใช้เจลก่อนนะครับ ถ้ากลัวมีเชื้อโรคติดมืออีกเราก็ใช้อันนี้ได้เลย เดี๋ยว เราใช้สองมือก็ได้เนาะ แล้วก็ ลองใช้ดู ใช้ไปใส่ในมือ มันจะแห้งไวมาก นิดหน่อย ไปช่วย
ยายทำเองนะทำดู ยายก็พ่อยาย ดีลูก อืม
โอเคดีมากพอแล
ไปแล้
้
ว
ว
ยังไงต่อ
การป้องกันโควิดสำหรับคนแก่ ต้องป้องกันอย่างมากเลยคนแก่เพราะว่า คนแก่และก็ผู้มีโรคประจำตัวอาจจะติดง่ายก็ได้ เป็นโรคที่มันติดง่ายมากเลย ต้องพกอุปกรณ์แบบ เช่น เจลแอลกอฮอล์สเปรย์ฆ่าเชื้อแล้วก็ เดี๋ยวหน้ากากอนามัย ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ขอบคุณครับโอเค